นี่ครับผมนั่งรถไฟนะครับผม นี่ครับ อิ่มกันแล้วนะครับผม
เหยียบตรงนะ
เดี๋ยวรอขึ้นรถไฟกลับ
เหยียบตม เหยียบดินเหยียบตม
นี่ไงตะวัดผักบุ้ง
<laughs> ผักบุ้งไปเก็บอะไรของเขาไม่ได้
แต่มีคนรอขึ้นเยอะเลย
นี่ครับรอขึ้นรถไฟกลับเราขึ้นก่อน
เฮ้ยเราขึ้นก่อนเราได้ก่อน
แต่ว่าดูลูกด้วยจับลูกด้วย
ถ้าสั่งส้มตำอ่ะ
ตัว
เก็บกิน
รถไฟมาแล้ว
เฮ้ยแต่ไม่มีน้ำจะล้างอ่ะตะวัดแห
นี่ครับผม รอขึ้นรถไฟกลับนะครับผมอยู่ที่ครัวฟีนิกซ์คาเฟ่นะครับผม คาเฟ่เปิดใหม่นะครับอยู่ที่ เกาะจันทร์นะครับอำเภอเกาะจันทร์นะครับ
เย่เย่
จังหวัดชลบุรีนะครับผมนี่รถไฟมาแล้วครับ
นู่นมาแล้วนู่นรถไฟมาแล้วควัก
เรียกรถไฟแล้วเรียกรถไฟ ออโต้ออกมา ไปขวางทางรถไฟทำไมเนี่ยเดี๋ยวรถไฟชน รถไฟมาแล้วขยับออกทำสีนอกแล้ว รถไฟมาแล้ว นี่มานั่งข้างหลังกันอย่าเพิ่ง มา นั่งไป ครับผมขึ้นไป
ไป
ออโต้ขึ้น
เอาขึ้นไหน
วัดขึ้นนั่งเอารถโต้มานี่มานี่ใกล้ๆนี่ไม่ต้องไปไกล ให้คนอื่นเขานั่งด้วย นี่ครับผม กำลังเดินทางกลับนะครับ นี่ครับขึ้นรถไฟครับเราอิ่มกันแล้ว บรรยากาศดีมาก นั่งรถไฟกลับ
ก็ไม่ธรรมดานะ ขยับมาอีก
จับดีๆนะเอาเสียน
ขยับมาอีกขยับมาอีก ขยับไปอีกเรื่อย
ไปแล้วกลับบ้านกันเอาเสียน บ๊ายบายกันแล้วก็
วันนั้นไม่ไปเทศ
ขบวนนี้น้ำหนักเยอะนะครับผมบรรทุกหนัก <laughs> ของนี้หนัก <laughs> เป็นตันนะ
กล้องหลังกล้องหน้าหน่อยหลังหน่อย
เข้าโค้งแล้วเข้าโค้งแล้ว นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับผม เด็ก20 บาทนะครับคนโต30 บาทนะครับถ้าเกิดเรานั่งกินข้าวนะครับสามารถนั่งฟรีนะครับผม นี่ครับ ถึงชานชาลาแล้วลงแล้ว
ไปกลับ